สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกันย์ วันนี้โหรรีวิว ห้าสิบเก้า นะคะ มาดูดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดเบอร์ไลน์ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเห็นแล้วจะตอบกลับไปค่ะ เรามาดูดาวย้ายคร่าวๆประจำเดือนกันก่อนนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษวันที่สองมิถุนายนนะคะ ดาวพุธนะคะย้ายเข้าสู่เมถุนวันที่สามมิถุนายนนะคะ ดาวอังคารนะคะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะวันที่หกมิถุนายน ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เมถุนนะคะวันที่สิบห้ามิถุนายน และก็พุธย้ายเข้าสู่กรกฎวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนนะคะ ดาวเดินโคจรปกตินะคะ ผิดปกติคือดาวพุธนะคะ ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนถึงวันที่ห้ากรกฎาคมนะคะ ดาวพฤหัสเสริฐนะคะ หกพฤษภาคมถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะคะ เสาร์มนนะคะ ยี่สิบแปดมิถุนายนถึงสิบสองกรกฎาคมนะคะ คนลัคนาราศีกันนะคะ เจ้าเรือนเป็นดาวพุธนะคะ ช่วงนี้ดาวพุธยังเดินปกติอยู่นะคะ เขาจะเดินวนช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ มิถุนาก็คือช่วงปลายเดือนแล้วนะคะ ซึ่งคนกันนั้นอาจจะมีความรู้สึกว่า อะไรก็ล่าช้าช่วงปลายเดือนนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ช่วงต้นเดือนนะคะ ถึงก่อนยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะคะ ก็เดินปกตินะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เดินเข้าเรือนกัมมะนะคะ เป็นเกษตรพอดีด้วยนะคะ ก็งานเยอะพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็เราก็เป็นคนทุ่มเทให้กับงานด้วยนะคะ แล้วก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เพราะว่าเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องบริวารนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ก็เพิ่งมาเล็งลัคนานะคะ เหนื่อยกับผลประโยชน์นะคะ ที่จะต้องเข้าไป ดูแลนะคะ ที่ต้องเข้าไปคุยนะคะ แล้วก็ผลประโยชน์ต่างๆในช่วงนี้ก็ต้องคอยตกลงคอยอพิจารณานะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องที่ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการ ปัญหากลางเดือนไปแล้วนะคะ มันก็จะมีเรื่องการเจรจาเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่ที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องกลับมาทบทวนกับคู่ค้าคู่สัญญานะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการงานเข้ามาด้วย หรือมีการ จด สัญญานะคะ การทำสัญญาต่างๆนะคะ รวดรวดเร็วเลยนะคะ แล้วก็มีการ ร่วมหุ้นร่วมหุ้นส่วนนะคะ กับต่างชาตินะคะ ต่างภาษานะคะ หรือว่า คนหรือว่าคนภูมิภูมิภาคนะคะ กับคู่ค้า สมมติเราทำมีออฟฟิศอยู่กรุงเทพเนี่ยอาจจะมี อาจจะมีคู่ค้าอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีการทำสัญญาร่วมกันนะคะ แล้วก็ต้องไปช่วยเหลือคู่ค้าคู่สัญญาด้วยนะคะ ซึ่ง ในเดือนนี้นะคะ คนที่มีแฟนหรือคู่ครองนะคะ แฟนคู่ครองเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการงานนะคะ ช่วยมาเป็นแรงสนับสนุนให้นะคะ แล้วก็ ในเดือนนี้ก็อยากที่ไปทำงานเนี่ยก็อยากจะพาแฟนไปด้วยนะคะ ไปกับแฟนนะคะ ไปกับคู่ครองนะคะ ถ้าไม่ได้ไปก็คู่ครองให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ แต่ก็จะเหนื่อยก็จะหนักอยู่นะคะ เพราะว่า ดาวเสาร์มันก็แรงนะคะมีความกดดันนะคะมี มีความกดดันกด ต้องดูด้วยเสาร์เป็นกาลกินีไหมนะคะถ้าเป็นกาลกินีจรปัญหามันก็เข้ามานะคะให้แก้ไขด้วยนะคะซึ่งก็อาจจะมี ความกดดันอยู่หลายๆอย่างนะคะ ราหูเป็นอรินะคะก็เพิ่งย้ายเข้าเป็นเข้าเรือนอรินะคะ ด้วยนะคะแล้วก็ ก็บอกแล้วว่ากลางเดือนไปแล้วจะมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขเรื่องเกี่ยวกับการงานต้องระมัดระวังนะคะการงาน ก็แก้ไขกันไปค่ะซึ่งก็อาจจะมีการตกลงหรือว่ามีปากเสียงกันอยู่บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ตกลงกันไปได้นะคะมีเกี่ยวกับเรื่องวุ่นวายเรื่องการงานนะคะซึ่งที่บอกว่าในเดือนนี้เด่นเรื่องการงานเลยนะคะเรื่องคู่ครองก็ยังไปกันได้นะคะก็แต่ ก็ยังไม่ได้หนักหนาสาหัสหรือว่าอะไรนะคะแต่ว่าการพูดกันจาก็ให้ระมัดระวังนะคะแต่ช่วง แต่ปีนี้เนี่ยคู่ครองยัง ยังเดินหน้าช่วยเหลือกันไปได้อยู่นะคะอังคารนะคะอังคารเข้าวินาศเป็น โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าลาภผลต่างๆก่อนหน้านี้ที่รอล่าช้าอยู่นะคะอาจจะมากระทันหันนะคะอาจจะที่บอกว่าอาจจะมีการเซ็นสัญญากระทันหันนั่นแหละค่ะ แล้วก็ ดาวศุกร์นะคะอยู่ภพมรณะเนาะซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเขาก็เป็นเจ้าเรือนสุภะกับเจ้าเรือน กระดุมพระมีค่าใช้จ่ายสูงมีค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางที่บอกว่ามี มันมีการงานเข้ามาเยอะนะคะก็อาจจะมีการเซ็นสัญญานะคะในต่างถิ่นนะคะมีการเดินทางนะคะหรือว่ามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยนะคะการช่วยเหลือต่างๆนะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของคุณพ่อนะคะหรือผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ วันที่คนลัคนาราศีกันควรระมัดระวังนะคะก็จะมีวันที่สองวันที่สามนะคะแล้วก็ วันที่สิบหก สิบเจ็ดนะคะวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบนะคะต้องระมัดระวังนะคะของคนลัคนาราศีกันก็มีเพียงประมาณนี้นะคะถ้าอยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มกดคนใต้คลิปนะคะหรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะขอบคุณมากค่ะ